ผ้าไหมคุณภาพนะคะ ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ เราจะเซลล์นะคะ รุ่นนี้เหลือ เก้าร้อย บาทนะคะ ราคาเนี่ยจะแตกต่างนะคะ ตามลวดลาย ความยากง่ายในขั้นตอนของการทอนะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ทอตัวไหมที่ใช้นะคะ เป็นผ้าเป็นผ้าไหมนะคะ แล้วลดราคาให้ถูกพิเศษจริงๆค่ะ แม่ค้าใจดีค่ะ ลดแล้วก็ลดอีกนะคะ ท่านใดสนใจผืนไหนก็สอบถามกันเข้ามาค่ะ ถ้าลดได้เราก็จะลดให้อีกนะคะ แต่ท่านจะเห็นเลยว่าลายมัดหมี่เราสวยและแน่นมาก แล้วก็เป็นผ้าที่คัดคุณภาพมานะคะ ช่างของเราเนี่ยเป็นฝีมือชั้นครูนะคะ แล้วก็บางผืนเนี่ยได้รับตาพระราชทานนะคะ ตานกยูง ซึ่งตานกยูงเนี่ยเขาจะมาให้ตอนที่เราแบบทอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าคากี่เนี่ยเขาไม่ให้นะคะ คาอยู่ที่กี่เขาไม่ให้ คือวันที่มาตรวจคือต้องทอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราก็จะมีรางวัลที่การันตีคุณภาพว่าช่างเรานะคะ ได้รับตาพระราชทานนะคะ ในผืนที่เราทอเสร็จณวันที่เขามาตรวจนะคะ นะคะเนี่ยค่ะผ้าผ้าที่เป็นตัดสำเร็จก็มีนะคะ ราคาและลดพิเศษจริงๆค่ะ สนใจผืนใดนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาสอบถามจะสะดวกกว่านะคะ แล้วก็มีเก็บไว้นะคะ ผ้าไหมเพราะว่ามันมันสวยแล้วมันถูกมาก แล้วก็ทอแน่นทุกผืนเลยนะคะ ทอแน่นสวยทุกผืนเนี่ยท่านจะเห็นว่าเรามีตรานกยูงนี่ค่ะ ช่างเราได้รับนะคะ ตาพระราชทานแล้วมัดหมี่แน่นสวยทุกผืนเลยในราคาพิเศษนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ